JYN Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ อาณาจักรแห่งท้องนภา ตอนที่ 661 การต่อสู้ที่ยากลำบาก หยูเซียงตงไม่เข้าใจสิ่งที่เขาตั้งเป้าไว้แต่เขาถูกเย่เซียวยับยั้งไว้แทนเขาโกรธมากและเขาก็ตะโกนเขาผลักเย่เซียวลงอย่างสิ้นหวังและโจมตีด้วยฝ่ามือสองครั้งอย่างแน่นหนาเขาแค่อยากจะพาเย่เซียวล้มลงโดยเร็วที่สุด เย่เซียวเป็นเพียงระดับ9ของระดับเทียนหยวนนั่นต่ำกว่าหยูเซียงตงเกือบ10ระดับ สำหรับหยูเซียงตงเขาคิดว่าการฟาดฝ่ามือไม่กี่ครั้งจะไม่เจ็บมากนักแม้ว่าจะเป็นการฟาดที่ฝ่ามือแปลกๆก็ตามในขณะที่เขาถูกโจมตีเขาก็เข้ามาใกล้พอที่จะจับเฟิงจือหลิงได้ หยูเซียงตงผ่านไปอย่างรวดเร็วแต่เขาก็เผยให้เห็นช่องโหว่ของตัวเองดวงดาวส่องแสงเจิดจ้ารอบตัวเขา เย่เซียวหลับตาลงครึ่งหนึ่งและเอื้อมมือสีทองไปที่หน้าอกของคู่ต่อสู้ ขณะที่เขาเข้าใกล้หน้าอกของคนหลังมากเขาก็ขยับข้อมือและเข็มก็พุ่งออกมาจากฝ่ามือราวกับสายฟ้า ไอ้สารเลวหยูเซียงตงสังเกตเห็นและเขาก็ตะโกนเขากลิ้งไปในอากาศอย่างรวดเร็วและกางตัวออกราวกับบิดแป้งทอดเขาสามารถหลบเข็มยิงได้สำเร็จเขาโกรธมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ เข็มนั้นเกือบจะแทงเข้าไปในหัวใจของเขาและแทงทะลุเขาไปเขารอดพ้นจากการโจมตีด้วยเข็มร้ายแรงได้แต่ก็ยังรู้สึกเย็นที่หน้าอกอย่างประหลาด ทันใดนั้นความรู้สึกก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็วบนหน้าอกหยูเซียงตงตะโกนแล้วใช้ฝ่ามือฟาดขวานเขาสับผิวหนังและเนื้อรอบๆบริเวณที่เข็มสัมผัสโดยตรง เลือดกระเซ็นเขาโยนเนื้อชิ้นนั้นทิ้งไปและควันดำก็ออกมาจากมันหลังจากนั้นไม่นานชิ้นส่วนของเนื้อก็กลายเป็นกลุ่มควันดำหยูเซียงตงมองลงไปเพื่อตรวจสอบบาดแผลเขาตัดเนื้อที่ได้รับผลกระทบออกทันที ดังนั้นมันจะไม่ทำให้เกิดความเสียหายต่อร่างกายของเขาอีกต่อไปแต่เขาก็ยังคงรู้สึกไม่สบายบริเวณที่บาดเจ็บ ไม่มีใครคิดว่าการทดสอบการโจมตีของหยูเซียงตงจะนำไปสู่ผลลัพธ์เช่นนี้โชคดีที่เขาตอบสนองอย่างรวดเร็วไม่อย่างนั้นเขาคงกลายเป็นกลุ่มควันเหมือนเนื้อชิ้นนั้นแน่ คนอื่นๆทั้งหมดตกใจกับการเคลื่อนไหวต่อเนื่องกันชายผู้มีพลังพอๆกันกับหยูเซียงตงหวาดกลัวมากจนใบหน้าของเขาซีดเผือด ชายคนนี้ไม่ควรแข็งแกร่งกว่าระดับ9ของระดับเทียนหยวนเขาไม่มีพลังเขาเป็นเหมือนมดที่เข้ามาหาเราเขาไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามวิธีการใช้พิษของเขานั้นยอดเยี่ยมมากนั่นเป็นเรื่องยากที่จะป้องกันจริงๆพิษก็มหัศจรรย์เช่นกันข้าคิดว่าพิษของเขาควรจะมีผลกับคนที่อยู่ในระดับเทียนหยวนเท่านั้นอย่างไรก็ตามยังคงล้นหลามสำหรับผู้ฝึกตนระดับหลิงหยวนนั่นเป็นฉากที่น่ากลัวมาก อยู่เซียงตงไม่กล้าลังเลเขาวางผงยาลงบนหน้าอกแล้วกลืนเม็ดยาลูกกร3เม็ดและยาแก้พิษแม้ว่าเขาจะรู้ว่าพิษไม่เข้าไปในร่างกายของเขาแต่เขาตัดสินใจที่จะระมัดระวังเรื่องนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับเนื้อชิ้นนั้นคือน่ากลัวมาก ในขณะที่เขากำลังยุ่งอยู่กับการดูแลบาดแผลก็มีบางอย่างเกิดขึ้นอีกครั้งกระทันหันมีแสงสีทองส่องประกายร่างหนึ่งปรากฏขึ้นในสายตาของเขาและทันใดนั้นก็เข้ามาใกล้เขา เมื่อเขามองขึ้นไปเขาเห็นเย่เซียวโจมตีด้วยฝ่ามือราวกับพายุฝนพวกมันฟาดใส่เขาเหมือนขวานนั่นทรงพลังและดุร้ายทำให้อยู่เซียงตงไม่มีเวลาแม้แต่จะหายใจ ผงยาบนบาดแผลถูกสะบัดออกไปจริงๆเมื่อถูกฝ่ามือกระทบกล่าวอีกในหนึ่งทุกสิ่งที่อยู่เซียงตงทำนั้นไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง นั่นมันไปไกลเกินไปแล้วเขาโกรธมากเขาไม่หลบอีกต่อไปแต่เขากลับป้องกันการโจมตีและผลักฝ่ามือออกไปนั่นทรงพลังและแข็งแกร่งมาก ฝ่ามือทั้งสองกระทบกัน บูม เย่เซียวถูกโจมตีและถอยออกไปเขากระอักเลือดออกมาแม้ว่าเขาจะมีประสบการณ์มากกว่าอยู่เซียงตงมากกว่า100 เท่าแต่คนหลังก็แข็งแกร่งกว่าเขาถึง10 เท่า10 ครั้งหมายถึงความแตกต่างโดยสิ้นเชิง การโจมตีที่รุนแรงทำให้เย่เซียวดูดุร้ายและท่วมท้นแต่เนื่องจากช่องว่างขนาดใหญ่เขาจึงถูกระเบิดภายในร่างกายของเขา แม้ว่าอยู่เซียงตงจะปกป้องอย่างรวดเร็วแต่เขาก็ไม่ได้รับบาดเจ็บมากนัก เขารีบไปหาเย่เซียวและตบฝ่ามืออีกครั้ง เจ้าไม่ยอมให้ข้าพักผ่อนดีเจ้าคิดว่าข้าจะปล่อยให้เจ้ารอดไปได้หรือไม่ตอนนี้เขาไม่ได้แค่ไปหาเย่เซียวเท่านั้นเขากำลังฆ่าเขา เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าเขาจะถูกปราบปรามอย่างงุ่มง่ามในอาณาจักรที่ต่ำต้อยนี้อยู่เซียงตงเป็นเหมือนเงาดำที่จู่ๆก็ฉายแววขึ้นไปบนท้องฟ้าพร้อมกับแสงจากดวงดาวฝ่ามือฟาดลงมาอย่างอาฆาต เจ้าผลักข้าจากนั้นข้าจะผลักเจ้า ดวงตาของเย่เซียวเต็มไปด้วยความดื้อรั้นเขาไม่ได้พยายามที่จะหนีไปเขากลับใช้ฝ่ามือตีขึ้นแทนสองมือใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว คนอื่นๆต่างมองดูด้วยความยินดีแล้วมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างคนทั้งสองการตบฝ่ามือครั้งนี้จะพิสูจน์ได้ คราวนี้อยู่เซียงตงทำการโจมตีด้วยพลังเต็มที่ของเขาเมื่อสองมือสัมผัสกันภารกิจก็เสร็จสิ้นสำหรับพวกเขา ราชาเฟิงผู้นี้เป็นปรมาจารย์ทักษะการต่อสู้ระดับสูงในดินแดนหานหยางเขาสามารถอยู่ยงคงกระพันได้ที่นี่อย่างไรก็ตามสำหรับคนในอาณาจักรชิงหยุนเขาอ่อนแอเกินไป อยู่เซียงตงและเฟิงจือหลิงปะทะกันอย่างดุเดือดผลลัพธ์เดียวคือการตายของเฟิงจือหลิง อย่างไรก็ตามจู่ๆราชาเฟิงก็ตะโกนเสียงดังและแสงสีทองก็ส่องแสงสว่างยิ่งขึ้นไปอีกแสงสีทองปกคลุมสายตาของทุกคนและทันใดนั้นพวกเขาหามือของเขาไม่เจอ เห็นได้ชัดว่าเขากำลังตีฝ่ามืออย่างเต็มพลังเพื่อชีวิตของเขาคนอื่นๆได้แต่ส่ายหัวเท่านั้น ไม่ว่าเจ้าจะพยายามแค่ไหนไม่ว่าเจ้าจะหมดหวังแค่ไหนที่จะสร้างมันให้เต็มกำลังมันก็ไม่ได้ผลเจ้าคิดว่ากระแสน้ำสามารถกระแทกมหาสมุทรได้หรือไม่ การตีเพียงครั้งเดียวก็เสร็จแล้วชีวิตและความตายกระทบหลังจากนี้จะไม่มีผลลัพธ์อื่นใดที่เป็นไปได้อยู่เซียงตงชนะและเฟิงจือหลิงจะต้องตาย ปัง มือทั้งสองข้างแตกอย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่นอกเหนือความคาดหมายของทุกคน ตอนที่ 662 การพลิกกลับของระเบิดวิญญาณสีทอง เฟิงจือหลิงไม่พ่ายแพ้ต่อการโจมตีอันแข็งแกร่งนี้เขายังไม่ถูกกระแทกกลับเลยด้วยซ้ำเขาไม่ตายและก็ไม่ถอยเช่นกันแต่เขากลับรีบเร่งไปข้างหน้าด้วยพลังที่แข็งแกร่งกว่ามาก และจากนั้นก็มีเสียงแตกดังก้องกังวานอยู่เซียงตงอุทานอย่างน่าสยดสยองในขณะที่เขาถูกเฟิงจือหลิงโจมตีและแขนทั้งหมดของเขาก็หักเป็นชิ้นๆพลังไปถึงไหล่ของเขาและแม้แต่หน้าอกของเขา นั่นเป็นกระบวนการที่ราบรื่นเฟิงจือหลิงไม่ช้าลงแม้แต่น้อยหลังจากการปะทะครั้งนี้อยู่เซียงตงก็ล้มลงกับพื้นเหมือนกองแก้วน้ำเขากรีดร้อง ในเวลาเดียวกันเลือดก็ไหลออกมาจากปากจมูกหูและตาของเขาเห็นได้ชัดว่าเขาตายไปแล้วจบลงด้วยการปะทะเพียงครั้งเดียวแต่ไม่เป็นไปตามที่คาดไว้อยู่เซียงตงเสียชีวิตขณะที่เฟิงจือหลิงชนะ คนอื่นๆต่างประหลาดใจกับผลลัพธ์ที่น่าประหลาดใจเช่นนี้ลูกตาของพวกเขาแทบจะหลุดออกมาเพราะความประหลาดใจ อะไรกัน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เห็นได้ชัดว่าคนหนึ่งแข็งแกร่งในขณะที่อีกคนอ่อนแอเฟิงจือหลิงอ่อนแอกว่าอยู่เซียงตงมากเขาเป็นเหมือนโลกและอยู่เซียงตงคือท้องฟ้าการตบฝ่ามือครั้งแรกพิสูจน์ทุกอย่างแล้วทำไมครั้งนี้อยู่เซียงตงถึงตาย มันไม่สมเหตุสมผลเลย อันที่จริงสิ่งต่างๆเกิดขึ้นด้วยเหตุผลเย่เซียวชนะการต่อสู้ถ้าอย่างนั้นก็ต้องมีเหตุผลสำหรับเหตุผลนี้ เมื่อเย่เซียวใช้ฝ่ามือฟาดเขาก็หยิบพี่ไข่ออกมาแล้ววางไว้ในมือแล้วทำให้พี่ไข่โจมตีดังนั้นโดยพื้นฐานแล้วอยู่เซียงตรงกำลังโจมตีพี่ไข่ด้วยพลังเต็มของเขาพี่ไข่ได้สังหารกูจินหลงซึ่งเป็นระดับ3ของขั้นกำเนิดเต๋าอยู่เซียงตรงนุ่มนวลเหมือนเค้กต่อหน้าพี่ไข่แน่นอนว่าเขาพ่ายแพ้และแน่นอนว่าเขาตายแล้ว นั่นคือการตีหินด้วยไข่มันคือไข่ไม่ใช่หินอย่างไรก็ตามเจ้าก็รู้ว่ามันหมายความว่าอย่างไร หลังจากที่อยู่เซียงตงตีไข่แล้วแสงสีทองก็ยังคงส่องแสงอยู่เย่เซียวพาพี่ไข่ไปและเขาก็ไม่ได้รับอันตรายโดยสิ้นเชิงมันชัดเจนและสะอาดสำหรับคนอื่นๆเฟิงจือหลิงเอาชนะผู้ฝึกตนขั้นหลิงหยวนระดับ8ได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว นั่นชัดเจนเย่เซียวเช็ดเลือดบนปากของเขาและพูดอย่างสุภาพว่าระดับหลิงหยวนงั้นเหรอฮือแบบนั้นมีใครอีกบ้าง ตู้ชิงเฟิงลดสายตาลงและจ้องมองที่เย่เซียวเขาพูดอย่างสุภาพว่าระดับพลังยุทธของเจ้าพลังของเจ้า เจ้าแข็งแกร่งขนาดนี้ไม่ได้แล้วดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างอยู่ในมือของเจ้าตอนนี้ มันคืออะไรอาวุธหรือสมบัติเวทมนต์ ทันใดนั้นเขาก็ตะโกนว่าแสดงออกมา ดวงตาของเขาสว่างขึ้นขณะที่เขาจ้องมองที่เย่เซียวทันใดนั้นแสงดาวขนาดมหึมาก็ส่องลงบนร่างกายของเขาทันใดนั้นแสงก็ปกคลุมไปทั่วร่างกายของเย่เซียว มันเกิดขึ้นเร็วมากจนเย่เซียวไม่มีเวลาโต้ตอบเขาขยับตัวไม่ได้ จิตใจจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งกำลังค้นหาร่างกายของเขาแต่ก็ไม่ได้อะไรเลยตู้ชิงเฟิงจ้องไปที่แหวนบนนิ้วมือที่ได้รับบาดเจ็บเขาก้าวไปข้างหน้าและโบกมือพร้อมกับแสงดาวที่ส่องประกายแวววาวแสงกลายเป็นรูปร่างของมีดฟันลงบนมือขวาของเย่เซียว มีดแสงดาวคนอื่นๆทั้งหมดก็รับรู้มัน เฟิงจือหลิงไม่ได้แข็งแกร่งในตัวเองอย่างไรก็ตามเขาสังหารอยู่เซียงตงซึ่งแข็งแกร่งกว่าเขามากเขาต้องมีสมบัติพิเศษสมบัตินั้นทำให้เขาสามารถฆ่าคนที่แข็งแกร่งกว่าเขามากได้ สิ่งนั้นมีพลังขนาดไหน ตู้ชิงเฟิงคิดถึงเรื่องนี้ก่อนที่คนอื่นจะคิดเขาไม่ได้คิดมากเขาแค่หวั่นไหวเล็กน้อยส่วนคนอื่นๆต่างก็รู้สึกเสียใจกับเรื่องนี้ พวกเขาไม่ได้เสียใจเพราะการตายของหยูเซียงตงพวกเขาไม่ได้สนใจมันเลยแต่พวกเขามีความคิดเดียวกันในขณะนี้ไม่ตอนนี้สมบัติอันล้ำค่าจะเป็นของตู้ชิงเฟิงให้ตายเถิดข้าควรจะเคลื่อนไหวต่อหน้าเขา พวกเขารู้สึกเสียใจ ทุกคนในอาณาจักรชิงหินยูหินมีความคิดแบบเดียวกันมันเป็นโลกที่มีแต่ผู้ที่แข็งแกร่งกว่าเท่านั้นที่รอดชีวิตการตายของผู้อ่อนแอไม่มีความหมายอะไรเลยความแข็งแกร่งหมายถึงทุกสิ่งพวกเขาจะไม่ยอมแพ้อะไรที่ทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นได้ บางคนถึงกับเริ่มวางแผนชั่วร้ายเช่นการฆ่าตู้ชิงเฟิงเมื่อพวกเขามุ่งหน้ากลับไปและแย่งชิงสมบัติไป ดาบแสงดาวถูกบดบังด้วยสีสันอันน่าทึ่งเย่เซียวไม่สามารถเคลื่อนไหวภายใต้ความยับยั้งชั่งใจได้อย่างไรก็ตามจิตใจจิตวิญญาณของเขาเป็นอิสระ ทันใดนั้นก็มีแสงสีทองปรากฏขึ้น ปังแสงสีทองส่องไปที่ใบมีดแสงดาวด้วยความเร็วอันน่าเหลือเชื่อ ตู้ชิงเฟิงตกใจเมื่อดาบแสงดาวระเบิดตู้ชิงเฟิงพึมพำแต่แล้วเขาก็กระอักเลือดออกมาเขาเดินโซซัสโซเซและถอยออกไปหลายสิบก้าวเขาไม่สามารถถือมันได้เขานั่งบนพื้นด้วยใบหน้าที่ซีดมาก เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสภายในไม่กี่วินาที เย่เซียวดูเหมือนจะสบายดีมีหอคอยสีทองเล็กๆอยู่ในมือของเขา หอคอยเล็กๆมีขนาดเท่ากับมือของเขามันช่างน่ารักจริงๆในขณะนี้มันเปล่งแสงสีเหลืองหมุนอยู่ในมือของเย่เซียว เห็นได้ชัดว่าหอคอยเล็กๆนั้นเป็นสิ่งที่ป้องกันการโจมตีอย่างล้นหลามของตู้ชิงเฟิงและทำให้เขาบาดเจ็บสาหัส สมบัติชนิดใดที่แข็งแกร่งถึงขนาดที่แม้แต่ตู้ชิงเฟิงยังได้รับบาดเจ็บสาหัสคนอื่นๆต่างหวาดกลัวกันหมด ตู้ชิงเฟิงไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกเขาแต่เขาเป็นคนที่สองหรือสามอย่างแน่นอนหากเขาพ่ายแพ้ภายในการโจมตีครั้งเดียวคนอื่นๆก็น่าจะรู้สึกหวาดกลัวแล้ว ตอนนี้พวกเขารู้สึกโชคดีแล้วหากพวกเขาคนใดคนหนึ่งแทนที่จะเป็นตู้ชิงเฟิงทำการโจมตีนั้นพวกเขาอาจจะตายไปแล้ว ถ้าเย่เซียวไม่อยู่ในสภาพที่ไม่ดีในตอนนี้คนอื่นๆคงจะหนีไปก่อนหน้านี้สักพักแล้ว เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นทีละอย่างหยูเซียงตงเสียชีวิตแล้วและตู้ชิงเฟิงได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างไรก็ตามเย่เซียวจ่ายเงินเท่าที่ทำได้ตอนนี้เขาไม่อยู่ในสภาพที่ดีขณะที่ตู้ชิงเฟิงนั่งอยู่บนพื้นเย่เซียวก็พ่นเลือดออกมาอีกครั้งสายตาของเขายังรู้สึกพร่ามัว ตู้ชิงเฟิงแข็งแกร่งกว่าหยูเซียงตงมากเขาอยู่ในระดับเมิงหยวนนั่นแข็งแกร่งกว่าหลายเท่าเขาควรจะแข็งแกร่งกว่าเย่เซียวหลายสิบเท่า เหตุผลที่ตู้ชิงเฟิงได้รับบาดเจ็บสาหัสส่วนใหญ่เป็นเพราะหอคอยวิญญาณทองคำไม่ใช่ตัวของเย่เซียวจริงๆหอคอยวิญญาณสีทองไม่ได้สำคัญสำหรับปรมาจารย์ไปและหลิงอูซีมากนัก มันเป็นเพียงสมบัติที่ดีสำหรับคนในอาณาจักรชิงหยุนมันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่งเย่เซียวดำเนินการด้วยจิตใจจิตวิญญาณของเขาทันใดนั้นมันก็ขยับและทำให้ดาบแสงดาวหักและทำให้ตู้ชิงเฟิงเสียหาย ตอนที่ 663 เข้มแข็ง เพื่อยุติเรื่องนั้นเย่เซียวไม่ได้ใช้ความพยายามใดๆเลยมันเป็นพลังงานของหอคอยวิญญาณสีทองอย่างสมบูรณ์เย่เซียวได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกันเพราะเขาอ่อนแอเกินไปอย่างแน่นอนหอคอยวิญญาณสีทองหายไปกว่า 80% ของพลังของใบมีดแสงตะวันพลังที่น้อยกว่า 20% ยังคงทำร้ายเย่เซียวอย่างรุนแรง เย่เซียวยังอ่อนแอเกินไปในขณะนี้ ดังนั้นเขาจึงยังไม่สามารถใช้หอคอยวิญญาณสีทองได้อย่างสมบูรณ์แบบเขาสามารถบังคับมันและวางมันไว้ข้างหน้าเพื่อป้องกันการโจมตีเพื่อที่มันจะโต้กลับได้เอง อย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถรับมือกับแรงกระแทกจากหอคอยได้ศัตรูแข็งแกร่งเกินไปในครั้งนี้แม้ว่าพลังงานจะน้อยกว่า 20% แต่ก็ยังสร้างความเสียหายให้เขา สิ่งเดียวที่เขาสามารถใช้ได้คือหอคอยวิญญาณสีทองในที่สุดมันเงียบคนอื่นๆต่างก็เงียบกันหมด นี่คือไพ่เด็ดของเฟิงจือหลิงเหรอนั่นเป็นเรื่องที่ล้นหลามแต่เขาดูไม่ค่อยดีคาดเดาว่าเขาต้องชดใช้สำหรับการโจมตีครั้งใหญ่โดยใช้สมบัตินั้น พวกเขาคาดเดาแบบไม่รู้จบแต่พวกเขาพูดถูกเกี่ยวกับสิ่งหนึ่งเฟิงจือหลิงไม่สบายเขาตรงกันข้ามกับดี เย่เซียวสูดหายใจเข้าลึกๆและบังคับลุกขึ้นยืนตู้ชิงเฟิงเกือบจะถึงระดับ2ของระดับเมิ่งหยวนผลกระทบย้อนกลับ 20% จากการโจมตีของเขาสร้างความเสียหายให้กับเย่เซียวอย่างรุนแรงในขณะที่เขาถูกโจมตีโดยผู้ฝึกตนระดับเทียนหยวนอย่างเต็มพลัง อย่างไรก็ตามเขายืนตัวตรงและไม่แสดงจุดอ่อนใดๆหอคอยวิญญาณสีทองยังคงหมุนอยู่ในมือของเย่เซียวขณะที่เลือดไหลออกมาจากปากของเขาเขาดูดุร้ายและน่ากลัวมาก ตู้ชิงเฟิงและชายอีก6คนเห็นดวงตาของเย่เซียวพวกเขาทั้งหมดรู้สึกหวาดกลัวไม่ทางใดก็ทางหนึ่งพลังปราณสังหารในดวงตานั้นหนาแน่นมากจนพวกเขาไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน พวกเขารู้ว่าพวกเขาควรจะฆ่าผู้ชายที่สามารถแสดงพลังปราณแห่งการสังหารนั้นให้พวกเขาได้อย่างแน่นอนไม่เช่นนั้นพวกเขาจะไม่สามารถนอนหลับได้อย่างสบายในอนาคต หลังจากนั้นพวกเขาก็โล่งใจไม่ว่าเจ้าจะดูแข็งแกร่งแค่ไหนเจ้าก็อ่อนแอจริงๆอย่างน้อยเจ้าก็เป็นอยู่ในตอนนี้ นอกจากหอคอยนั้นดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความโลภ นั่นเป็นสมบัติที่มีพลังมากพอที่จะช่วยให้ผู้ฝึกตนระดับเทียนหยวนสร้างความเสียหายให้กับผู้ฝึกตนระดับเมิงหยวน ถ้าข้ามีหอคอยนั้นข้าจะแข็งแกร่งมาก พวกเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆและจำกัดพื้นที่โดยรอบให้แคบลง ตู้ชิงเฟิงบังคับลุกขึ้นยืนและเดินไปหาเขาทีละก้าวเห็นได้ชัดว่าแม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้กับสมบัติ พวกเขาทั้งหกกระโดดขึ้นทันทีและเคลื่อนตัวไปทางเย่เซียวราวกับสายฟ้าในขณะนี้พวกเขามีความคิดแบบเดียวกัน ตู้ชิงเฟิงได้รับบาดเจ็บข้าจะปล่อยให้คนอื่นแย่งสมบัติไปไม่ได้ ตู้ชิงเฟิงรวบรวมพลังของเขาอย่างบังคับและตะโกนว่า เอามาให้ข้า และเขาก็รีบไปเช่นกัน พลังอันแข็งแกร่งเจ็ดสายทำงานร่วมกันแต่ยับยั้งซึ่งกันและกันในเวลาเดียวกันพวกเขาทั้งหมดโจมตีเย่เซียวเหมือนกระแสน้ำเย่เซียวพึมพำเขานึกถึงสิ่งที่หลิงอูซีสอนเขาเกี่ยวกับวิธีใช้หอคอยวิญญาณสีทองเมื่อเขาและหลิงอูซีคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้พวกเขาแค่คุยกันแบบสบายๆเท่านั้น แต่ตอนนี้ เย่เซียวโบกมือและตะโกนอย่างดุเดือดผ้าห่อศพวิญญาณสีทอง หอคอยสีทองขนาดเล็กลอยขึ้นไปในอากาศและเปล่งแสงสีทองอันเจิดจ้าออกมามันกลายเป็นเหมือนโล่ระฆังขนาดใหญ่ที่ตกลงมา พัฟ เมื่อชายทั้งเจ็ดเกือบจะจับเย่เซียวได้ระฆังแห่งแสงก็ปกคลุมเย่เซียวไว้จนหมดชายทั้งเจ็ดเกือบตีระฆัง คือข้าไม่มีพลังที่จะโจมตีแต่ข้าสามารถป้องกันได้ดีเยี่ยมคนเหล่านี้ไม่สามารถทำลายโล่ของหอคอยวิญญาณสีทองได้การป้องกันที่สมบูรณ์ถูกกำหนดไว้แล้วเย่เซียวไม่ลังเลเลยเขาคว้ายาลูกกร 2-3 เม็ดแล้วกลืนเข้าไปทันทีจากนั้นเขาก็หายใจไม่ออก ไอ้สารเลวชายทั้งเจ็ดเริ่มตีระฆังแห่งแสง ปังปังปัง พลังปราณอันทรงพลังยังคงโจมตีบนหอคอยวิญญาณสีทองหอคอยยังคงมั่นคงและแข็งแกร่งพลังสามารถทำลายภูเขาลูกใหญ่ได้แต่เมื่อมันถูกโจมตีบนหอคอยเล็กๆมันก็หายไปเหมือนโคลนที่ตกลงไปในน้ำบางคนพยายามที่จะจับโล่เพื่อพลิกหอคอยและสังหารราชาเฟิงอย่างไรก็ตามโล่ดูเหมือนผูกพันกับพื้นมันเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินโลกมันก็ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ไม่ว่าพลังจะโจมตีมันแรงแค่ไหนมันก็เหมือนกับมดที่ตีภูเขาเท่านั้นมันไม่ได้สร้างความแตกต่าง พวกเขาทั้งเจ็ดพยายามทุกวิถีทางที่ทำได้และสมบัติทั้งหมดที่พวกเขาต้องทำพวกเขาจะไม่พยายามอย่างหนักเพื่อช่วยชีวิตพวกเขาด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามมันจะไม่ได้ผล ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความดุดันที่แรงยิ่งขึ้นหอคอยสามารถป้องกันการโจมตีที่ทรงพลังและรุนแรงเช่นนี้ได้และยังคงไม่ขยับเขยื้อนนั่นหมายความว่ามันเป็นสมบัติล้ำค่า ขณะเดียวกันพวกเขาก็สับสนสมบัติดังกล่าวควรจะเป็นของคนที่แข็งแกร่งกว่าเช่นพวกเราแต่สุดท้ายก็มาอยู่ในมือของมดตัวนี้ทำไม เสียเปล่าเสียเปล่าอะไรขนาดนั้น พวกเขาเริ่มโจมตีมันอีกครั้งทั้ง7คนต่างหมดแรงแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพวกเขาต้องยอมแพ้และหยุดโจมตีทีละคนพวกเขาจ้องมองที่หอคอยและรู้สึกหมดหนทางอย่างไรก็ตามดวงตาของพวกเขายังคงเต็มไปด้วยความโลภ มันใช้งานไม่ได้เราทำลายมันไม่ได้ นี่มันเรื่องอะไรกันมันยากเกินไปเราขยับมันไม่ได้เลยเราควรทำอย่างไรดี เขาอยู่ในนั้นตลอดไปไม่ได้เขาต้องออกมาไม่อย่างนั้นเขาจะอดตาย ลืมไปซักเขามีแหวนอวกาศเจ้าคิดว่าเขามีอาหารเท่าไหร่ในแหวนนอกจากนี้เขายังมียาลูกกรอยู่ 2-3 ขวดแม้ว่าเขาจะไม่มีอาหารก็ตามเขาเป็นปรมาจารย์ผู้สร้างยาลูกกรจำไว้ยาลูกกรสูงสุดที่เขามีอยู่สามารถเลี้ยงดูเขาได้ไม่กี่ปีไม่ต้องพูดถึงหลายปีเราไม่สามารถรอแม้แต่เดือนเดียวด้วยซ้ำ แล้วเราควรทำอย่างไร ข้าจะรู้ได้อย่างไรข้าจะทำมันถ้าข้ารู้ทำไมข้าถึงต้องพูดเรื่องไร้สาระกับเจ้าด้วยทำไมเจ้าถึงเอาแต่พูดไร้สาระทีในเมื่อไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร พวกเขาใจร้อนศัตรูอยู่ตรงหน้าพวกเขาแต่พวกเขาไม่สามารถทำอะไรเขาได้พวกเขายังต้องดูเขาฟื้นตัวด้วยซ้ำสมบัติที่ทรงพลังและล้ำค่าอยู่ที่นั่นแต่พวกเขาไม่สามารถแตะต้องมันได้ ช่างเป็นความทุกข์ หอคอยเล็กๆนี้ช่างมหัศจรรย์มันคงกระพันมันจะไม่สั่นแม้แต่น้อยเมื่อเราโจมตีมัน ข้างในนั้นไม่มีใครแต่ต้องได้เราควรทำอย่างไรดีพวกเขาขมวดคิ้วในขณะที่จมอยู่ในความคิด โอ้ใช่ตู้ชิงเฟิงพูดด้วยใบหน้าซีเซียวเราไม่รู้สึกถึงสัญญาณของใครบางคนที่บุกเข้ามาที่นี่เหรอต้องมีใครบางคนกำลังฝึกฝนอยู่ที่นี่ราชาเฟิงอยู่ที่นี่เพื่อปกป้องผู้ฝึกตน ผู้ฝึกตนนั้นจะต้องมีความสำคัญมากสำหรับเฟิงจือหลิง ขณะที่เขากล่าวเช่นนั้นคนอื่นๆก็รู้แจ้งถูกต้องเราไปจับตัวคนนั้นและคุกคามเฟิงจือหลิงข้าไม่คิดว่าผู้ฝึกตนจะมีสมบัติแบบนี้อีกแล้ว ตอนที่ 664 ล้มเหลวในตอนท้าย มาทำกันเถอะเราสองคนไปตามหาผู้ชายคนนั้นในถ้ำตู้ชิงเฟิงออกคำสั่งข้าไม่คิดว่าราชาเฟิงผู้นี้คงอยู่คงกระพันและใจแข็งซางหยูซูและซางหยูหมิงตอบเขาแล้วจากไปทันที พวกเขาเป็นพี่น้องฝาแฝดแต่ละคนอยู่ในระดับ 8 ของระดับหลิงหยวนแต่เมื่อพวกเขาต่อสู้ด้วยกันพวกเขาก็แข็งแกร่งกว่านั้นมากพวกเขาไม่อ่อนแอไปกว่าผู้ฝึกตนระดับเมืองหยวนธรรมดาพวกเขาสองคนเป็นคนที่ดีที่สุดที่จะไปจับ ช้าก่อนเสียงของเย่เซียวมาจากในหอคอย หลังจากนั้นหอคอยวิญญาณสีทองก็ค่อยๆลุกขึ้นเฟิงจือหลิงปรากฏตัวต่อหน้าผู้คนอีกครั้งเขาจ้องมองผู้ชายอย่างดุเดือดและพูดว่าข้าเป็นคนที่เจ้าต้องการ นี่ยังไม่เสร็จอย่าไปยุ่งกับคนอื่น มันทำให้เจ้าน่ารังเกียจเท่านั้น ผู้ฝึกตนของทั้งสองนิกายที่ยิ่งใหญ่ในอาณาจักรชิงหยุนนั้นเป็นเพียงขยะนั่น มีเลือดไหลออกมาจากปากของเขาในขณะที่เขาพูด หอคอยขนาดเล็กไม่สะทกสะท้านภายใต้การโจมตีอันทรงพลังของผู้ฝึกตนที่เหนือกว่าทั้ง7ส่วนใหญ่เป็นเพราะมันทรงพลังแต่ยังเป็นเพราะเย่เซียวถ่ายโอนพลังงานไปยังหอคอยหลังจากที่เขาหยิบยาลูกกร เขาใช้พลังงานส่วนใหญ่เพื่อรักษาพลังป้องกันบาดแผลบนตัวเขาไม่หายแทนที่จะเป็นเพราะการใช้พลังงานร่างกายของเขากลับแย่ลง หากคนเหล่านั้นโจมตีต่อไปอีกนานเย่เซียวก็จะหมดพลังงานเพื่อรักษาโล่และเขาจะถูกเปิดเผยต่อพวกเขา อย่างไรก็ตามพวกเขาคิดว่าเฟิงจือหลิงสามารถคงอยู่ตลอดไปได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มวางแผนกับปิงเอ๋อเย่เซียวไม่สามารถปล่อยให้พวกเขาได้เขารู้ว่าเขาอยู่ในสถานการณ์เชิงลบแต่เขาต้องก้าวออกมาเพื่อปิงเอ๋อ เมื่อเขาออกมาเขาก็ตัดสินใจเป็นการตัดสินใจที่ไม่ค่อยดีนักเย่เซียวยังคงโจมตีครั้งสุดท้ายได้นั่นเป็นการโจมตีที่รุนแรงมาก การเสียสละวิญญาณเพื่อหอคอยวิญญาณสีทองเจ้าของวิญญาณหักจนทำให้หอคอยระเบิด หากหอคอยวิญญาณสีทองระเบิดแม้ว่าพลังงานจะเหลืออยู่ในหอคอยไม่มากนัก แต่มันก็ยังคงทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่อย่างน้อย มันก็จะทำลายทุกสิ่งภายใน 1,000 ไมล์ซึ่งรวมถึงครึ่งหนึ่งของเมืองเฉินซิงด้วย ชายทั้ง7ไม่มีทางรอดไปได้ในความเป็นจริงหากหอคอยวิญญาณสีทองมีพลังเต็มที่มันสามารถทำลายดินแดนหานหยางทั้งหมดได้ มันเป็นสมบัติจากอาณาจักรมนุษย์บนสวรรค์ที่มานั้นไม่ค่อยดีนักแต่ที่นี่ก็ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว ในขณะนี้เมื่อพวกเขาเพ่งความสนใจไปที่กันและกันไม่มีใครสังเกตเห็นว่ามีพลังปราณที่เย็นกว่าระเบิดอยู่ภายในภูเขา ข้าไม่เคยรู้เลยว่าราชาเฟิงให้ความสำคัญกับความภักดีต่อเพื่อนฝูงข้าอยากรู้ใครคือผู้ฝึกตนที่ฝึกฝนอยู่ใต้พื้นดินราชาเฟิงยอมสละชีวิตของตัวเองเพื่อผู้ฝึกตนคนนั้นตู้ชิงเฟิงจ้องมองที่เย่เซียว โดยเฉพาะเขากำลังจ้องมองที่หอคอยวิญญาณสีทองในมือของเขาเขาไม่ได้พยายามซ่อนความโลภในดวงตาของเขาด้วยซ้ำอย่ากังวลไปเลยเย่เซียวพูดอย่างสุภาพว่ามันไม่ใช่ธุระอะไรของเจ้านอกจากนี้เจ้าจะไม่สามารถเข้าใจเรื่องนี้ได้ พวกเจ้าทุกคนจะต้องตายพวกเจ้าทุกคนเย่เซียวหัวเราะอย่างเย็นชาวิญญาณของเขาถูกผูกไว้กับหอคอยวิญญาณสีทองทันทีมีความบ้าคลั่งอยู่ในดวงตาของเขา ให้ตายเถอะเขากำลังจะทำลายสมบัติเร็วเข้าโจมตีพวกเจ้าทุกคนหยุดเขา ตู้ชิงเฟิงเป็นผู้ฝึกตนระดับเมืองหยวนที่มีความสามารถอย่างแท้จริงเขามีประสบการณ์เขาสังเกตเห็นดังนั้นเขาจึงตะโกนขณะที่เขาใช้ฝ่ามือฟาดออก อีก6คนก็รู้แจ้งแล้วในขณะเดียวกันพวกเขาก็โจมตีด้วยหลังจากนั้นกระแสจิตฝ่ายวิญญาณ7สายก็พุ่งเข้ามาเพื่อทำลายจิตใจฝ่ายวิญญาณของเย่เซียว ตู้ชิงเฟิงล็อกเย่เซียวด้วยจิตใจทางจิตวิญญาณของเขาก่อนหน้านี้ตอนนี้เขาเพิ่งโจมตีทันที มันต้องการพลังงานวิญญาณเพื่อกระตุ้นการระเบิดของสมบัติหากพวกเขาทำลายจิตใจทางจิตวิญญาณของเฟิงจือหลิงการระเบิดก็สามารถหยุดได้ บูม ลมพัดแรงมากพลังโจมตีฝ่ามือเจ็ดสายมาถึงแล้วพลังวิญญาณสีทองเริ่มเปล่งแสงสีเหลืองอีกครั้งมันหยุดการโจมตีด้วยฝ่ามือจากนั้นอีกครั้งพลังอีก 20% โจมตีเย่เซียว แตก เย่เซียวกัดฟันเขาแทบจะไม่สามารถป้องกันการโจมตีด้วยฝ่ามือได้แต่ก็อดไม่ได้ที่จะถอยออกไปขาทั้งสองข้างซี่โครงและมือขวาที่ยึดหอคอยหักไปหมด พัฟทันใดนั้นหอคอยก็หลุดจากมือของเขาแล้วหายไป หากไม่ได้รับการสนับสนุนจากจิตใจทางจิตวิญญาณของเย่เซียวมันก็จะกลับสู่ร่างกายของเย่เซียวโดยอัตโนมัติ เย่เซียวเพิ่งล้มลงบนพื้นดวงตาของเขาจ้องมองไปที่ท้องฟ้า มันมากขนาดนั้นเลยเหรอข้าอ่อนแอขนาดนั้นเลยเหรอข้าอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วข้าแค่ต้องกระตุ้นหอคอยด้วยพลังวิญญาณของข้าและมันจะระเบิดแต่ข้าล้มเหลว เมื่อเขากำลังจะกระตุ้นหอคอยเขารู้สึกถึงความสับสนจากหอคอยดูเหมือนหอคอยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขากำลังทำสิ่งนี้และมันก็ไม่ต้องการทำเช่นนี้เย่เซียวเพียงแค่เพิกเฉยต่อมันตราบใดที่เขาทำขั้นตอนสุดท้ายด้วยจิตใจฝ่ายวิญญาณมันก็จะระเบิด อย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะสามารถทำได้เขาก็ถูกโจมตีทางจิตวิญญาณของศัตรูมันทำลายจิตใจฝ่ายวิญญาณของเขาและทำให้เขามึนงงไปชั่วขณะ นั่นเป็นครั้งที่สองที่วิญญาณของเขาถูกตัดออกจากหอคอย หอคอยกลับคืนสู่ร่างของเขาเขาต้องใช้เวลาสักพักจึงจะควบคุมมันอีกครั้งและทำให้เกิดการระเบิดแต่ตอนนี้เขาไม่มีเวลานั้นแล้วไม่เลยแม้แต่น้อย เขาไม่มีแม้แต่พลังที่จะผูกวิญญาณของเขาไว้กับหอคอย เขาหมดแรงแล้ว เมื่อมีใครอ่อนแอเกินไปมันเป็นไปไม่ได้ที่จะพินาศไปพร้อมกับศัตรู แค่นี้เหรอข้ากำลังจะตายแล้วเหรอเย่เซียวล้มลงกับพื้นอย่างช้าๆเขาหลงอยู่ในความสับสนวุ่นวายเขายิ้มอย่างขมขื่นและพึมพำแล้วปิงเอ๋อล่ะข้าไม่อยากยอมแพ้เธอ ใบหน้าแวบขึ้นมาในสายตาของเขา จู่ๆจุนหญิงเหลียนในชุดขาวและผมยาวก็ปรากฏตัวขึ้นและบ่นว่าเย่เซียวเจ้าคนสารเลว เจ้าบอกว่าเจ้าเป็นหนี้ข้าในชาติหน้าแล้วเจ้าอยู่ไหนเจ้าผิดคำพูดครั้งแล้วครั้งเล่าข้าเกลียดเจ้า ใบหน้าของปิงเอ๋อปรากฏขึ้นมองเขาอย่างละเอียดอ่อนและน่าสัมผัสอาจารย์ท่านจะทิ้งข้าไว้ตามลำพังไม่ได้ท่านบอกว่าจะพาข้าไปยังอาณาจักรบน ซูเย่เย่มีหญิงสาวอีกคนปรากฏตัวขึ้นด้วยใบหน้าสวยทั้งน้ำตาเจ้าวายร้ายเจ้าสัญญาว่าจะมาพบข้าทำไมยังไม่มาอีก เหตุใดจะมาไม่ได้ เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ